สวัสดีครับ พบกับผมยุทธบางขวางในเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชญากรรม การแหกคุก การประหารชีวิต ที่เป็นเรื่องจริงในอดีตกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะขอเล่าข่าวเด่นในอดีต อี พี ยี่สิบสาม ให้ท่านฟังดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกสำหรับวันนี้คือเรื่อง ชู้เฒ่าจอมโหด วันอังคารที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ เวลาประมาณหกนาฬิกา ร้อยตำรวจตรีมนตรีชมจำปี ร้อยเวรสน.พระโขนงสอง รับแจ้งมีเหตุฆาตกรรมสามราย ที่บ้านหลังหนึ่งภายในซอยตอกสะพานไม้ ปลายซอยอาจก่อม ถนนอ่อนนุช แขวงสวนหลวง เขตพระโขนง เลยวัดมหาบุตรไปประมาณห้าร้อยเมตร จึงรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น แล้วเดินทางไปยังบ้านที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยพันตำรวจโทวรรณรัตน์คชลักษณ์ สารวัตรใหญ่สน.พระโขนง พันตำรวจตรีสนองเรืองไพศาล สารวัตรสอบสวน พันตำรวจเอกชาญยุทธสมทรัพย์ ผู้กำกับการตำรวจนครบาลเก้า พันตำรวจเอกอมรยุคตนันท์ รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้ และพลตำรวจตรีประกอบวีรพันธ์ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พร้อมด้วยแพทย์นิติเวช ตำรวจจากกองพิสูจน์หลักฐาน ร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุ ภายในบ้านหลังดังกล่าว พบศพนายเสริมรุ่งเจริญ อายุ สามสิบสาม ปี อาชีพช่างไม้ มีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคม และที่คอมีรอยถูกบีบ นอนตายอยู่ในมุ้ง ใกล้กันพบศพลูกสาววัยเจ็ดขวบ และลูกชายวัยห้าขวบ นอนตายอยู่ด้วย ที่คอมีรอยถูกบีบจนเขียวช้ำ น้ำลายฟูมปาก จากการสอบปากคำนางยุพาหรือแต๋ว อายุ ยี่สิบหก ปี ภรรยานายเสริมให้การว่า เมื่อคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ได้เกิดมีปากเสียงกับนายเสริม เรื่องนายเสริมป่วยมาสี่วันแล้ว จึงไม่ไปทำงาน ทำให้ไม่มีเงินมาให้ลูกเมีย นางยุพาโกรธจึงไปนอนค้างบ้านแม่ ซึ่งอยู่ในตอกเดียวกัน จนกระทั่งรุ่งเช้า นางยุพากลับมาบ้านเพื่อหุงข้าวให้ลูกสาว ซึ่งเรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง โรงเรียนวัดใต้ แต่พอเปิดมุ้งดูก็พบนายเสริมแม่ลูกทั้งสองคน ถูกฆ่าตายไปทั้งหมดแล้ว โดยไม่รู้ว่าใครคือฆาตกร ตำรวจสอบปากคำนายมนัสเพื่อนของนายเสริม ซึ่งมีบ้านอยู่ตรงกันข้ามให้การว่า เมื่อเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาของคืนที่ผ่านมา ได้ยินเสียงนายเสริมร้องเรียกให้นางยุพาหรือแต๋วช่วยด้วย พอเงียบเสียงไปสักพักก็ได้ยินเสียงเรียกตนให้ไปช่วย แต่ตนกำลังง่วงและไม่คิดว่าจะมีเรื่องร้ายจึงนอนต่อไป โดยได้ยินเสียงนายเสริมพูดออกมาว่า โอ๊ย ผมกลัวแล้ว อย่าทำผมเลยลุง แค่นี้ผมก็จะตายอยู่แล้ว จากนั้นนายเสริมก็เงียบเสียงไป สักพักตนได้ยินเสียงลูกสาวและลูกชายของนายเสริมร้องออกมาค่อยๆแล้วเงียบเสียงไปเช่นกันจึงไม่ได้สนใจอะไรอีก ต่อมาในตอนเช้าจึงรู้ว่าทั้งสามคนถูกคนร้ายฆ่าตายไปแล้ว ตำรวจสอบถามชาวบ้านและนางยุพาใครคือคนที่นายเสริมเรียกว่าลุงก็ทราบข้อมูลว่าน่าจะเป็นนายสนิทสว่างแสงใสอายุหกสิบเอ็ดปี อดีตพนักงานสำนักงานข่าวสารอเมริกันซึ่งเกษียณออกมากินบำนาญและเป็นนายทุนปล่อยเงินกู้ อยู่ห่างจากบ้านนายเสริมเพียงสิบเมตรเศษๆเท่านั้น ตำรวจจึงเดินไปที่บ้านนายสนิท พบนายสนิทนั่งกินข้าวอยู่ในบ้านโดยไม่ออกมาดูศพ ทั้งๆที่ชาวบ้านทุกหลังคาเรือนในละแวกนั้นพากันมามุงดูศพกันหมด นายสนิทอ้างว่าเพิ่งตื่นนอนและล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วก็มานั่งกินข้าวเช้าเพราะหิวไม่รู้เรื่องว่ามีคนถูกฆ่าตายและไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการตายของใครทั้งนั้น ตำรวจค้นบ้านนายสนิทยึดเอาสโลงเสื้อผ้าขาวม้าและผ้าเช็ดตัว รวมทั้งมีดทำครัวสองเล่มของนายสนิทส่งตรวจพิสูจน์หาร่องรอยหลักฐานพร้อมกับนำตัวนายสนิทไปสอบสวนที่สน.พระโขนงสองเพราะพบข้อพิรุธหลายอย่างทำให้เชื่อว่านายสนิทน่าจะเป็นฆาตกรรายนี้ แต่นายสนิทยังคงปากแข็งให้การปฏิเสธ ตำรวจนำตัวนางยุพาเมียของนายเสริมแยกไปเค้นสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง จนในที่สุดนางยุพาก็ยอมรับว่าได้แอบลักลอบเป็นชู้กับนายสนิทซึ่งมีฐานะดีกว่าทุกคนภายในตรอกที่เกิดเหตุ นางยุพารับจ้างซักผ้าให้บ้านนายสนิทซึ่งจะนำผ้าไปส่งให้นายสนิทตอนที่ลูกสาวของนายสนิทออกไปทำงานแล้ว จากนั้นก็จะแอบได้เสียกันมานานหนึ่งปีเศษ โดยที่นายเสริมไม่เคยรู้เรื่องหรือระแคะระคายเลยเพราะต้องออกไปทำงานช่างไม้ในช่วงกลางวัน ตำรวจได้ชาวบ้านมาเป็นพยานห้าปากต่างได้ยินเสียงนายเสริมแม่ลูกทั้งสองร้องให้ช่วยแต่ไม่มีใครสนใจในช่วงนั้นเพราะคิดว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัว พยานคนหนึ่งเห็นนายสนิทนุ่งกางเกงขาสั้นหูรูดสีเขียวเดินออกมาจากบ้านนายเสริมในช่วงกลางดึก พยานคนหนึ่งได้ยินเสียงนายสนิทเข้าห้องน้ำในตอนดึกแล้วราดน้ำใส่โถส้วมอยู่นานตำรวจคาดว่านายสนิทคงจะเอากางเกงขาสั้นหูรูดสีเขียวที่พยานอีกคนเห็นยัดลงในโถส้วมเพื่อทำลายหลักฐานแล้วราดน้ำเพื่อให้กางเกงหลุดพ้นคอห่านลงไป พยานคนหนึ่งเห็นนายสนิทย้อนกลับไปที่บ้านนายเสริมแล้วใช้ไฟฉายส่องดูในบ้าน ตำรวจคาดว่านายสนิทคงเข้าไปตรวจสอบให้แน่ใจว่าคนในบ้านตายหมดแล้ว และตรวจหาร่องรอยหลักฐานของตนเองที่อาจเผลอทำตกหล่นไว้เพื่อไม่ให้มีอะไรเกี่ยวโยงมาถึงตัวได้ จากการสอบสวนนางยุพาและพยานทั้งห้าปากทำให้ตำรวจมั่นใจว่านายสนิทคือฆาตกรอย่างแน่นอน ถึงแม้จะให้การปฏิเสธก็ตาม สาเหตุน่าจะมาจากปมเรื่องชู้สาวที่แอบลักลอบเป็นชู้กับนางยุพา ต่อมานายเสริมคงจะล่วงรู้เรื่องนี้และกำลังจะเปิดโปงความลับ นายสนิทจึงบุกไปฆ่าปิดปากถึงในบ้าน ขณะลงมือลูกทั้งสองคนของนายเสริมคงตื่นขึ้นมาแล้วส่งเสียงร้องจึงต้องถูกฆ่าปิดปากไปด้วย นอกจากนี้ตำรวจยังตรวจพบว่าสมัยหนุ่มๆนายสนิทเคยเป็นนักเลงชื่อดังย่านหลังโบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้าและเคยติดคุกในข้อหาฆ่าคนตายมาแล้วด้วย ตำรวจสน.พระโขนงสองดำเนินคดีนายสนิทในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ทำสำนวนส่งให้อัยการเพื่อฟ้องร้องต่อศาลขอให้ตัดสินลงโทษในสถานหนัก วันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ศาลอาญาได้พิเคราะห์แล้วเห็นว่านายสนิทได้กระทำผิดจริงตามฟ้อง จึงตัดสินให้ประหารชีวิตนายสนิทให้ตายตกไปตามกัน แต่หลังจากเสร็จสิ้นการต่อสู้ในชั้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาแล้วไม่พบว่านายสนิทมีชื่ออยู่ในบัญชีนักโทษที่ถูกประหารชีวิตแต่อย่างใด คาดว่าได้รับการลดโทษเหลือตลอดชีวิตรอดตายจากการถูกยิงเป้าไปได้ครับ เรื่องที่สองคือเรื่องขู่ระเบิดโรงหนังปารีส วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา นายสมหมายโตประพัฒน์อายุ สามสิบเก้า ปี ผู้จัดการโรงภาพยนตร์ปารีสเชิงสะพานขาว ได้แจ้งความกับร้อยตำรวจโทไพศาลตั้งใจตรง ร้อยเวรสน.นางเลิ้งว่า มีคนร้ายโทรศัพท์ขู่ให้นำเงินสด หนึ่งแสน บาท ไปวางทิ้งไว้ที่หน้าร้านนารายพันธ์ถนนหลานหลวงใกล้สะพานขาว ถ้าไม่ทำตามจะระเบิดโรงหนังปารีส ซึ่งขณะนี้ได้นำระเบิดไปวางไว้เรียบร้อยแล้ว ร้อยตำรวจโทไพศาลจึงรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ พันตำรวจตรีพงศักดิ์กนิษฐกุล พันตำรวจตรีสมบัติอมรวิวัฒน์ พันตำรวจตรีธวัชชัยพรหมพฤกษ์ ร้อยตำรวจโทเสรีถนอมเกียรติ และร้อยตำรวจโทไพศาลตั้งใจตรงเจ้าของคดี ร่วมกับตำรวจอีกหลายนายวางแผนจับกลุ่มตัวคนร้าย โดยให้นายสมหมายนำเงินใส่ถุงกระดาษไปวางที่หน้าร้านนารายพันธ์แต่ไม่พบคนร้ายมาหยิบเงินดังกล่าว จึงพากันกลับ คิดว่าเป็นเพียงแค่คำขู่ เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีหลังภาพยนตร์รอบสุดท้ายฉายจบลง พนักงานในโรงหนังได้ร่วมกันตรวจสอบภายในโรงหนังปารีสอย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อหาสิ่งที่คนร้ายข่มขู่ให้แน่ใจ ปรากฏว่าพบระเบิดลูกเกลี้ยง เอ็ม ยี่สิบหก เอ หนึ่ง มีเชือกสีแดงผูกติดกับสลักนิรภัย แขวนอยู่ใต้ม้านั่งแถวตัวอักษรเค จึงรีบแจ้งให้ตำรวจทราบ ตำรวจจึงมาเก็บกู้ระเบิดลูกดังกล่าวไปได้อย่างปลอดภัย เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคนร้ายได้โทรศัพท์ติดต่อนายสมหมายอีกครั้งให้นำถุงใส่เงินสดไปที่บริเวณวงเวียนราชเทวีถนนเพชรบุรีจุดนัดพบคือป้ายโฆษณาหนังเรื่องฮูโดยห้ามแจ้งตำรวจอย่างเด็ดขาดแต่นายสมหมายก็ยังแอบแจ้งให้ตำรวจรู้จนได้การวางแผนจับกุมจึงเกิดขึ้นอีกครั้ง พันตำรวจตรีพงศักดิ์กนิษฐกุลและร้อยตำรวจโทไพศาลตั้งใจตรง ขับรถไปแกล้งเสียอยู่ใกล้จุดนัดมอบเงินโดยให้นายสมหมายเดินถือถุงเงินจากหน้าร้านขายกระถางต้นไม้ข้ามไปยังจุดนัดหมาย ปรากฏว่ามีชายวัยรุ่นอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีคนหนึ่งปาดเข้าไปใช้ปืนจี้นายสมหมายเพื่อเอาถุงใส่เงิน พันตำรวจตรีพงศักดิ์และร้อยตำรวจโทไพศาลจึงแสดงตัวเป็นตำรวจเข้าจับกุม ปรากฏว่าคนร้ายใช้ปืนพกขนาดจุดสามสองยิงใส่ตำรวจสองนัดเพื่อเปิดทางหลบหนีตำรวจจึงยิงสวนป้องกันตัวไปสี่นัดซ้อนกระสุนถูกชายโครงซ้ายราวนมซ้ายขมับขวาและกกหูขวาของคนร้ายจนล้มคว่ำขาดใจตายคาที่ พรรคพวกของคนร้ายอีกสองคนที่ยืนคุมเชิงอยู่ห่างๆได้พากันวิ่งหลบหนีไปได้ พลตำรวจตรีชลิตบุญสุวรรณผู้บังคับการตำรวจนครบาลเหนือพันตำรวจเอกวุฒิภาคอัดผู้กำกับการตำรวจนครบาลสามพันตำรวจเอกวิเชียรแก้วเกตผู้กำกับการตำรวจนครบาลสองพันตำรวจโทอัยรัตน์เวสโกศลสารวัตรใหญ่สน.พญาไทร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุและชันสูตรพลิกศพคนร้ายพบปืนพกของกลางตกอยู่ข้างตัวหนึ่งกระบอก ภายในตัวพบบัตรข้าราชการชั้นตรีสังกัดกรมโยธาธิการชื่อนายวินนท์อนุกูลแต่ดูจากลักษณะของคนร้ายแล้วตำรวจไม่เชื่อว่าเป็นคนเดียวกับในบัตรซึ่งจะต้องทำการสอบสวนหาข้อมูลว่าคนร้ายที่ตายเป็นใครแน่ รวมทั้งต้องสืบหาตัวคนร้ายอีกสองคนที่หลบหนีไปได้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย ทางสน.นางเลิ้งส่งตำรวจนอกเครื่องแบบไปดูแลนายสมหมายเพื่อป้องกันคนร้ายที่หนีไปได้จะย้อนกลับมาล้างแค้นนายสมหมายเพราะแจ้งตำรวจมาดักจับกุมจนทำให้พรรคพวกของคนร้ายถูกตำรวจยิงตายไปหนึ่งศพ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ช่วงบ่าย ผลการตรวจสอบประวัติคนร้ายที่ถูกยิงตายคือนายวินนท์อนุกูลตามชื่อในบัตรข้าราชการที่พบ เป็นลูกชายของเศรษฐีเหมืองแร่ที่จังหวัดสงขลา เคยสมัครสอบเข้าเป็นตำรวจตระเวนชายแดนแต่สอบไม่ผ่านจึงเดินทางเข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วโอนย้ายสำมะโนครัวเข้าไปอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งซึ่งเจ้าของหอพักเป็นเพื่อนกับพ่อนายวินนท์ ตำรวจเชิญตัวนายสวัยเจ้าของหอพักมาสอบสวน ซึ่งให้การว่านายวินนท์อยู่หอพักเพียงแค่ชื่อเท่านั้น โดยไปอาศัยอยู่กับพระรูปหนึ่งที่วัดราชาธิวาสถนนสามเสน การย้ายสำมะโนครัวมาก็เพื่อจะสอบเข้าเรียนต่อที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า แต่ก็สอบไม่ผ่าน จึงไปทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง จนกระทั่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นายวินนท์เข้าทำงานในกรมโยธา แล้วสอบได้เป็นข้าราชการชั้นตรีได้สำเร็จ นายวินนท์มีฐานะทางบ้านดีมาก แต่อาจทำผิดเพราะคบเพื่อนไม่ดีก็เป็นได้ ปกตินายวินนท์มีนิสัยเรียบร้อย ไม่กินเหล้า ไม่สูบบุหรี่ นานๆจะไปหานายสวัยสักครั้ง ล่าสุดได้ไปหานายสวัยเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา บอกว่าจะไปคุมงานตัดถนนที่หาดใหญ่ นายสวัยมารู้ข่าวว่านายวินนท์ถูกยิงตายจากทางหน้าหนังสือพิมพ์ บรรดาญาติของนายวินนท์ไม่เชื่อว่านายวินนท์จะเป็นคนร้าย เข้าใจว่าตำรวจน่าจะยิงผิดตัว เพราะนายวินนท์เป็นคนดีเรียนเก่ง เคยเป็นนักกีฬาของวิทยาลัยเทคนิคสงขลา เป็นคนเกลียดปืนและความรุนแรงมาตั้งแต่เด็ก ทางบ้านเตรียมที่จะส่งไปเรียนต่อที่ประเทศฟิลิปปินส์ แต่ก็มาถูกตำรวจยิงตายเสียก่อน ซึ่งทางญาติจะรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดสงขลา นายพจน์กันทมาลา หัวหน้ากองทางหลวงกรมโยธาธิการระบุว่า นายวินนท์เป็นคนไม่เคยเสียหาย มีนิสัยเรียบร้อย ฐานะทางบ้านดี ในการทำงานรู้สึกว่าเป็นคนมีอารมณ์รุนแรง ก่อนหน้านี้ไปทำงานที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เพิ่งย้ายไปทำงานทางภาคใต้ได้สองเดือน แล้วเดินทางเข้ากรุงเทพก็มาถูกยิงตาย วันอังคารที่ สามสิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที นายสมหมายผู้จัดการโรงภาพยนตร์ปารีสเข้าแจ้งความกับพันตำรวจตรีพงศักดิ์กนิษฐกุล สารวัตรสอบสวนสน.นางเลิ้งอีกครั้ง เนื่องจากถูกชายคนหนึ่งโทรขู่ว่ายังไงก็จะพยายามทำลายโรงหนังปารีสให้ได้ เพราะเพื่อนตายไปคนหนึ่งแล้ว ทางตำรวจจึงรับเรื่องไว้เพื่อตามจับตัวคนร้ายที่โทรมาข่มขู่ต่อไป จากเหตุวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายในครั้งนี้ นายสมหมายผู้จัดการโรงภาพยนตร์ปารีสซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเวลาได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า หลังคนร้ายนัดให้นำเงินไปพบที่วงเวียนราชเทวี ก็ได้เอากระดาษใส่ถุงแทนเงินสดตามที่ตำรวจได้แนะนำ แล้วนั่งรถไปกับพันตำรวจตรีธวัชชัยพรหมประสิทธิ์ สารวัตรปราบปรามสน.นางเลิ้ง เมื่อไปถึงพันตำรวจตรีธวัชชัยยืนคุมเชิงอยู่ห่างๆ หน้าร้านขายกระถางต้นไม้ ตนเดินข้ามถนนไปยังจุดนัดพบที่ป้ายโฆษณาหนังเรื่องฮู ริมถนนเพชรบุรี โดยมีพันตำรวจตรีพงศักดิ์และร้อยตำรวจโทไพศาลแกล้งทำรถเสียอยู่ห่างไปประมาณ ยี่สิบ เมตร เพียงครู่เดียวคนร้ายที่ถูกตำรวจยิงตายได้เดินเข้ามาหาตน พร้อมกับเอาปืนพกจี้ที่ชายโครงขวาแล้วพูดว่าคุณมาเรื่องนั้นใช่ไหม ตนจึงตอบไปว่าใช่ คนร้ายบอกให้เดินไปตรงซอกมืดใกล้ป้ายโฆษณาหนังแล้วถามตนว่าเงินอยู่ในถุงใช่หรือไม่ ตนจึงบอกปฏิเสธไปว่าโทรบอกไปเมื่อเวลาสี่ทุ่มเศษจึงหาเงินให้ไม่ทัน คนร้ายพูดขึ้นว่าคุณอย่าเล่นเหลี่ยมกับผมนะพรรคพวกผมมีเยอะ เป็นเวลาเดียวกับที่พันตำรวจตรีพงศักดิ์และร้อยตำรวจโทไพศาลปราดเข้าไปหาคนร้ายแล้วร้องบอกว่านี่ตำรวจนะ คนร้ายจึงหันไปยิงใส่ตำรวจทันที เสียงปืนดังตอบโต้กันหลายนัดตนไม่ได้นับเพราะความตกใจกลัวโดยเห็นคนร้ายล้มฟุบลงไปกับพื้นทราบชื่อในภายหลังว่านายวินนท์อนุกูลซึ่งตนขอยืนยันว่าตำรวจยิงคนร้ายไม่ผิดตัวอย่างแน่นอน พลตำรวจโทชุมพลโลหะชาละรองอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายรักษาความปลอดภัยกล่าวว่าถ้าผู้ตายไม่เข้าไปพัวพันกับเรื่องนี้ในที่เกิดเหตุและยิงต่อสู้กับตำรวจก็คงจะไม่ตายแน่ๆ คนร้ายทำตามแฟชั่นลอกเลียนแบบและสื่อมวลชนนั่นแหละมีส่วนทำให้เกิดเหตุทำนองนี้บ่อยๆเพราะชอบเสนอข่าวตื่นเต้นใหญ่โตเป็นแนวทางให้คนอยากเอาเป็นตัวอย่างทำให้เกิดคดีเกลียวกราวขึ้นมาเช่นคดีนี้เป็นต้น จากเหตุผลและข้อมูลของทุกฝ่ายก็คงต้องแล้วแต่ท่านผู้ฟังจะเชื่อฝ่ายไหนกันนะครับ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องผู้คุมนักโทษปืนโหด วันศุกร์ที่สามกันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที ร้อยตำรวจตรีประพันธ์ศักดิ์จันทร์สิริร้อยเวรสภอ.เมืองหนองคายได้รับแจ้งเหตุยิงกันภายในเรือนจำจังหวัดหนองคาย จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบแล้วเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสรศักดิ์เย็นเปรมผู้กำกับการสภอ.เมืองหนองคาย เมื่อไปถึงเรือนจำพบนายปราโมทคองแก้วผู้บัญชาการเรือนจำยืนรออยู่ จากนั้นได้พาตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องในการชันสูตรพลิกศพเข้าไปที่เกิดเหตุภายในเรือนจำซึ่งเป็นห้องสำหรับขังเดี่ยว ภายในห้องขังพบร่างโชกเลือดของนักโทษคนหนึ่งนอนตายอยู่บนพื้นจากการตรวจสอบตามร่างกายพบว่าถูกยิงด้วยกระสุนปืนอูซี่จำนวนหลายนัดจนร่างพรุน บริเวณหน้าห้องพบปลอกกระสุนขนาด เก้า มม จำนวน สิบ ปลอก ภายในห้องขังพบหัวกระสุนตกอยู่ หก หัวจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานทราบชื่อนักโทษรายนี้ว่าขอชสุริยันมาลายุทธศรีอายุ ยี่สิบสาม ปีชาวอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายผู้ต้องหาคดีบุกรุกอยู่ในระหว่างฝากขังเพื่อรอการพิจารณาคดี ส่วนผู้ที่ก่อเหตุได้ถูกทางเรือนจำควบคุมตัวไว้แล้วทราบชื่อว่านายเสริมศักดิ์หิรันวงศ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ระดับสองของเรือนจำจังหวัดหนองคายนั่นเอง ทางเรือนจำจึงส่งมอบนายเสริมศักดิ์พร้อมด้วยปืนกลมืออูซี่กระบอกที่ใช้ยิงนักโทษให้กับตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย จากการสอบปากคำนายเสริมศักดิ์ได้ให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุใช้ปืนกลมืออูซี่ยิงขชสุริยันตายจริง ก่อนเกิดเหตุนายเสริมศักดิ์กลับจากกินข้าวข้างนอกเรือนจำมาเข้าเวรกลางคืนภายในเรือนจำแล้วถูกขชสุริยันที่ถูกขังอยู่ในห้องขังเดี่ยวตะโกนด่าทอบุพการีของนายเสริมศักดิ์อย่างหยาบคายโดยไม่ทราบสาเหตุและไม่เกรงกลัวนายเสริมศักดิ์ในฐานะผู้คุม ด้วยความโมโหนายเสริมศักดิ์จึงวิ่งย้อนกลับไปคว้าปืนกลมืออูซี่ของเรือนจำมายิงรัวใส่ขชสุริยันจนหมดแม็กเสียงดังสนั่นกึกก้องไปทั้งเรือนจำท่ามกลางความแตกตื่นตกใจของนักโทษในห้องขังและผู้คุมที่เข้าเวรอยู่ในเรือนจำกระสุนปืนได้พุ่งทะลุร่างขชสายันจนพรุนเป็นรังผึ้งเลือดสาดกระจายเต็มห้องทำให้ขชสายันล้มลงขาดใจตายคาที่ หลังก่อเหตุนายเสริมศักดิ์ถือปืนเข้ามอบตัวกับผู้บัญชาการเรือนจำไม่คิดหลบหนีไปไหน หลังการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นได้นำส่งโรงพยาบาลจังหวัดหนองคายเพื่อให้แพทย์ผ่าพิสูจน์อีกครั้ง ก่อนจะส่งมอบศพให้ญาติของขชสุริยันนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดต่อไป จากการสอบสวนผู้คุมเรือนจำที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่าขชสุริยันเป็นผู้ต้องขังสติไม่ค่อยสมประกอบเนื่องจากเสพยาเสพติดมานานจนสมองเพี้ยน เมื่อถูกนำตัวมาฝากขังในเรือนจำก็มีปัญหากับผู้คุมและผู้ต้องขังอื่นอยู่เป็นประจำ จนทางเรือนจำต้องแยกตัวขชสุริยันไปขังไว้ที่ห้องขังเดี่ยว ก่อนเกิดเหตุเห็นนายเสริมศักดิ์เดินมาเข้าเวร พอมาถูกขชสุริยันด่าทอถึงพ่อแม่อย่างหยาบคายจึงเกิดบันดาลโทสะจนควบคุมอารมณ์ไม่อยู่วิ่งไปคว้าปืนกลมืออูซี่ที่ใช้สำหรับเข้าเวรมายืนที่หน้าห้องขังแล้วตะโกนถามขชสุริยันด้วยอารมณ์โกรธว่า อยากตายเหรอ พร้อมกับยกปืนขึ้นยิงใส่ขชสุริยันจนหมดแมกกาซีนท่ามกลางความตกตะลึงของผู้คุมที่เข้าเวรอยู่ด้วยกันต่างตะโกนร้องห้ามไม่ทัน พ่อของขชสุริยันได้กล่าวว่าลูกชายของตนติดยาเสพติดจนสติไม่ดี ก่อนถูกจับกุมได้มาขอให้พ่อช่วยไปเจรจาสู่ขอลูกสาวข้างบ้านให้ แต่พ่อแม่ฝ่ายหญิงไม่ยอมยกให้เพราะฝ่ายหญิงยังเด็กอยู่ ตกเย็นลูกชายบุกเข้าไปพังบ้านและชกต่อยคนเฝ้าบ้านของฝ่ายหญิงทำให้ลูกชายถูกตำรวจจับกุมดำเนินคดีโดยไม่ได้รับการประกันตัว แล้วถูกนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดหนองคายเพื่อรอขึ้นศาล แต่ต้องมาถูกผู้คุมใช้ปืนยิงจนตายคาคุกซึ่งตนจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไม่ยอมให้ตายฟรีแน่ ตำรวจดำเนินคดีนายเสริมศักดิ์ในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาก่อนจะให้ประกันตัวไปได้เนื่องจากมอบตัวแต่โดยดีไม่หลบหนีไปไหน ซึ่งนายเสริมศักดิ์ต้องมาขึ้นศาลตามนัดทุกครั้ง แล้วรอผลการตัดสินลงโทษของศาลตามกระบวนการยุติธรรมต่อไปครับ ก็เป็นอันจบข่าวเด่นในอดีตไปอีก อี พี หนึ่ง หากฟังแล้วถูกใจก็ขอให้ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วย แล้วแชร์กันต่อไปเพื่อให้ผู้อื่นได้รับฟังกันบ้าง สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับฟังใหม่ แล้วสนใจที่จะรับฟังเรื่องเล่าของผมอีก ก็ขอให้กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าของผมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ